ฟ้าฟาดนะครับ แบบสายฟ้าฟาดเลยคือฮาแลนด์นะครับ ได้ อาจจะดีลกับแมนซิตี้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ขอโค้ชเตี้ยนะครับ อัปเดตหน่อย
ครับวันนี้ เราจะมาคุยถึงประเด็นของเฮอร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์
ครับ
เฮอร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับตอนนี้เป็นศูนย์หน้าสไตรเกอร์ที่เนื้อหอมที่สุดในทวีปยุโรปเลย
ครับ
ถามว่าตอนนี้ฮาแลนด์จะไปอยู่ที่ไหน
ครับ
หลายๆคลิปหลายๆที่เราทำมาคือแมนยูเชลซี
ครับ
อะไรบ้างกันเนี่ยเฮอร์แลนด์อาจจะพลิกโผ มาสโมสรแมนซิตี้
ครับ เป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะหนึ่งตอนนี้นะครับเราเท้าความก่อนสโมสรแมนซิตี้ตอนนี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาตอนนี้ขาดแคลนกองหน้าเป็นอย่างหนัก
ครับ
เนื่องจากหนึ่งกุนอากูเอโร่ก็เจ็บอึดเจ็บอีออดเจ็บบ่อยๆมาก
ออดออดแอดแอด ครับ
สองแล้วตอนนี้ศูนย์หน้าที่มีก็ยังใช้การและใช้งานไม่ได้
อืม
ผมคิดว่าตอนนี้ ข่าวของ เฮอร์ลิงฮาแลนด์ที่จะไปแมนซิตี้อาจจะเป็นม้ามืดที่จะปาดหน้าคว้าเฮอร์ลิงฮาแลนด์
อืม
ไปสวมยูนิฟอร์มของ แมนซิตี้
คือกะจะคว้ากันด้วยราคา
ผมคิดว่าตัวเนี้ย ถ้าเราพูดถึงว่าตัวเนี้ยถึงแม้ว่าแมนซิตี้ฮาแลนด์จะมีค่าตัวประมาณ100
อืม
ล้านปอนด์ up
อืม
มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับของแมนซิตี้และ เจ้าของตระกูลชิค
ครับ
ผมคิดว่าเป็นแค่เศษเงิน หรือว่าเป็นของเล่นชนิดหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ ข่าวน่าจะประคมน่าจะเป็นไปได้ที่สุด ที่แมนซิตี้จะเป็นม้ามืดปาดหน้าเอาเฮอร์ลิงฮาแลนด์
อืม
เข้ามาสู่ในอ้อมรั้วของอัลติฮัดสเตเดียม
อืม
และก็จะเป็นไปได้สูงเพราะตอนนี้ดอร์ทมุนด์ประสบผลกับ เขาเรียกว่าสถานะการเงินที่ยังหนัก
อืม อืม
ต้องปล่อย ซูเปอร์สตาร์ออกจากทีม
กะจะปล่อยให้คุ้มที่สุด
คุ้มที่สุดเพราะว่าฮาแลนด์ได้มา
อืม
ก็น้อย
อืม
ได้มาในราคาน้อยจากสโมสรเดิม
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้ฮาแลนด์อาจจะเป็นกำไรชนิดหนึ่งของดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์เลยก็ได้
ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
big deal ที่คุ้มมาก
ถ้าเกิดตัดกันเรื่องเงินนี่มีแค่แมนซิตี้กับเชลซีที่แบบยอมทุ่มแบบสุดใจขาดดิ้น
ใช่ครับคือทุ่มแล้วทุ่มอีกได้แล้วได้อีกพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นเศษเงินของพวกมหาเศรษฐี
อืม ครับ ใช่
ผมว่าตอนนี้ฮาแลนด์ถือว่าเป็นสไตรเกอร์ที่ถือว่า number one เลย
อืม
และสุดยอดมาก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าถ้าฮาแลนด์มาอยู่ในพรีเมียร์ลีกจะเล่นได้หรือไม่อันนั้นว่าอีกหนึ่งเรื่องแต่พูดถึงเรื่องการย้ายทีมเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่ใช่ปัญหา
ครับ
มาได้แน่นอน 100% แมนซิตี้เป็นหนึ่งดีลหนึ่งทีมหนึ่งดีลที่จะสามารถ
อืม อืม
คว้ากองหน้าชาวนอร์เวย์
อืม
ก็เป็นไปได้ครับ
แล้ว คิดว่าฮาแลนด์ตอนนี้ต้องการ เงินมากไหม
ผมว่าเขาต้องการเงินมากสำหรับตัวเขานะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าเนื่องจากนักเตะนักอาชีพฟุตบอลเป็นอาชีพที่อายุการใช้งานน้อย
อืม
เพราะว่าเขาถ้าเขารีบเข้ามาอยู่ในทีมใหญ่โดยเร็วที่สุด
อืม
ถ้าพูดในถึงเรื่องเงินเขาก็จะคุ้มมาก
อืม
คุ้มพอสมควรครับ
อืม
ในการเอาเรื่องเงิน
อืม
เพราะว่าสัญญาเพราะว่าแมนซิตี้ให้แพงแน่นอน
อืม
ต่อสัปดาห์
แต่ฟอร์มมันจะเฉิดฉายไหม
อันนั้นเราก็ต้องดูกันอีกทีเพราะ
ต้องดู
ว่าลีกนักเตะในเยอรมันมาดับหลายคนแล้ว
อืม
ครับผม
อย่างทีมเชลซี
ครับใช่ที่มีพวกแวนเนอร์หรือว่าคายฮาแวร์ตมาเนี่ย
อืม
ดังในลีกเยอรมันแต่มาตายกับ
ลีกพรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีกครับผม
ครับแต่ถ้าเกิดมาอยู่กับเชลซีก็จะเข้ากว่าเนาะ
ใช่ครับใช่
ครับแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเงินนี่ ต้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแมนซิตี้
ใช่ ใช่ครับแมนซิตี้เพราะว่าเป็นแค่เล็กน้อย
ครับ
เล็กน้อย
เล็กน้อยของเขา
ครับผม
ครับ และสำหรับวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ในการเพิ่มเติมครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาจับตาดูสถานการณ์ของเฮอร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ทีมดอร์ทมุนด์ด้วย
ครับ
พวกเนี้ยเพราะว่าตอนเนี้ย สไตรเกอร์เป็นตำแหน่งที่แพงที่สุดในโลก
อืม
แต่เราก็ต้องมาติดตามดูว่า ฮาแลนด์จะไปในทิศทางไหน
ครับ
ครับผม
มีคำถามไหมครับ
คำถามสุดท้ายนะครับเฮอร์ลิงฮาแลนด์ ก่อนที่จะมาอยู่กับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฮาแลนด์อยู่กับสโมสรไหนมาก่อน
โอเคครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารก่อนใครนะครับเราจะมีการอัปเดตคลิปในทุกๆสัปดาห์เลยสำหรับวันนี้นะครับเราก็มี2ช่องทางคือใน Facebook ในช่อง หรือในชื่อเพจนะครับ The Seed FC นะครับและในช่องทางของ YouTube ก็คือ The Master Seed FC สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ